สวัสดีครับเดี๋ยวลงมาจากวัดภูหลวงแล้วครับมาเดี๋ยวจะพาปู่ไปโรงพยาบาลนะครับพาปู่ไปตรวจไปเช็ค ที่โรงพยาบาลนะครับ
เป็นอย่างโทรศัพท์
ยาเบิดพอดีป่ะปู่ เอาไปหาพยาบาลจักหน่อยเนาะ <laughs>
พาเพิ่นไปโรงพยาบาลไปเช็คอาการ
ครับ ยาไปนะบ่
ไปตัวเอาเพิ่นบอกให้ไป ไปนำกัน
อันปูมันบอก
ครับ ยายพ้นมาให้ไปน้ำมันเนาะ
แม่นใจไปแล้ว
พอกระเข้าไปนั่นเลย
ให้ย่าไปด้วยนะครับเดี๋ยว ครับก็เดี๋ยวจะพาปู่ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปตรวจอาการนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์ ก็ขอให้ปู่หายไวๆนะครับได้ดูในไลฟ์นะครับว่าปู่ไม่สบายนะครับ
ก็คือมานั่งคุยกันอยู่บ่ได้เป็นหยัง
ไปตรวจยาหมดพร้อมยาหมด
เอาถามยายถามเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง เอาตกลงไปดิ
เพิ่นอยากไปพร้อมเพิ่นอยากไป เดี๋ยวพาปู่ไปเต่างอยครับโรงพยาบาลเต่างอยนะครับ